สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน ศูนย์อนุรักษ์ช้าง ช้างทองคำได้มาประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังไปทั่วโลก เป็นแหล่งผลิตกาแฟขี้ช้าง กาแฟที่แพงที่สุดในโลก ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ไปเที่ยวชมศูนย์อนุรักษ์ช้าง ช้างทองคำเข้าชมฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย พ่อแม่พี่น้องสิได้พบพ้อกับหยังแน่ มีดังต่อไปนี้เลยค่ะ 1. ช้างพลายเอกชัย ช้างเผือก ช้างมงคล น้อมเกล้าน้อมถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10 ท่านสามารถถ่ายรูปคู่ช้าง ช้างคู่บารมี ซึ่งเป็นช้างสีเผือก สวยงามที่สุดในเมืองไทย ณ เวลานี้ 2. ชมหมู่บ้านช้าง งาสวยๆ มีช้างจำนวนมากให้ได้ชื่นชม 3. ร่วมกันซอยอนุรักษ์ช้าง ดูแลช้าง ทำกิจกรรมกับช้างร่วมกัน 4. ชมงานสถาปัตยกรรมของโบราณจำลอง 5. ชมโรงงานผลิตกาแฟขี้ช้างที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน และเป็นโรงงานผลิตกาแฟขี้ช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก 6. ดื่มด่ำกับอาหารอร่อย กาแฟชั้นดี ชิมกาแฟขี้ช้างฟรี 7. ชมโรงเรียนสอนกาแฟ ท่านสามารถฝึกทำกาแฟเองได้ด้วยตัวท่านเอง 8. ชมพิพิธภัณฑ์งาช้าง วัตถุมงคลหายาก 9. เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกายช้าง ตั้งอยู่ที่ตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม วิ่งเส้นถนน นาดุน บอระบือ ห่างจากพระบรมธาตุนาดุลเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้น ติดต่อสอบถามข้อมูล 043 706 572 093 686 9016 เปิด 2 โมงเช้าถึง 6 โมงแลง มาเด้อจ้า มาเที่ยวศูนย์อนุรักษ์ช้าง มีแต่แนวดีๆ มาเด้อค่ะเด้อ ชมเสร็จแล้ว โปรดอย่าลืม กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครกดถูกใจ ใครกดติดตาม ขอให้รวยๆ ถูกรางวัลที่1กันทุกคนค่ะ